แบงค์สิบส่งมาครับเพื่อนแบงค์สิบส่งมานะครับ ใบละนะครับ สี่สิบบาทนะครับ เพื่อนๆสั่งกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ สั่งมากสั่งน้อยสั่งหนึ่งใบสั่งสองใบนะครับ ส่งทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือคุณคุณอะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อนนะครับ คุณธนพลนะครับ อยู่นะครับ หนองไม้แดงเหรอ ชลบุรีนะครับชลบุรีนะครับ สั่งมาทั้งหมดสองนะครับ นี่ครับสภาพก็คือขาวสวยขาวสวยนะครับ ที่เห็นจุดๆก็คือเป็นรอยหมึกบนโต๊ะนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับแบงค์นะครับ นี่นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ขาวสวยนะครับ ใบที่สองนะครับ ใบละสี่สิบบาทของแท้ ให้เพื่อนๆดูลายน้ำเลย อ่า ดูลายน้ำนะครับ เห็นไหมไม่ไม่ค่อยเห็นเนาะ ลายน้ำอ๋อเห็นนะครับ เห็นเห็นไมโครฟิล์ม โอเคครับ ทั้งหมดนะครับสองใบนะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมเดินทางแล้วนะครับ ใบละสี่สิบบาทสนใจทักเลยนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ ทักมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตแพ็คก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็เอากล่องมาก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษก่อนเลยนะครับ รองไปก่อนนะรองกระดาษไปแล้วชั้นหนึ่งพอรองกระดาษแล้วเราก็ใส่แบงค์นะครับใส่แบงค์ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระดาษนะครับปิดอีกทีนึงนะครับปิดปึ๊บปึ๊บนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับนี่ก็ซีลกันต่อเลยนะครับ สำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้วนะครับ อ่าโอเค สำเร็จนะครับเพื่อนๆนี่เลยแล้วก็ปิดใบคอนนะครับ ปิดใบคอนเพื่อเดินทางครับ เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณมากครับ